ล็กๆก็มีตัวใหญ่มากะกะ
ไปไปเดินไปค่ะเดินไป
ก็มีตัวเล็กๆนี่นี่นี่หนึ่งอะนี่ไงน้องอะยกมือตัวเล็กๆนี่เกียเอง
ไหน น้องเนี่ยเห็นปลาตัวเล็กๆเหรอ
อืมเล็กๆเนี่ย
อ๋อ
ปืนย่าใหม่
เห็นไหมคุณยายดำนาอยู่นู่นน่ะ
เป็นกังย่ากำนายเหรอ
ใช่
กำใหม่เหรอ
ยายดำนาอยู่ไปช่วยยายดำนาไหม
ไม่
เดินดีๆนะตกนะ
โอเคตรงนี้ดีเหรอไม่ต้องวิ่งเลยเหรอ
เออ ไม่ต้องวิ่งค่ะลูก
โอเค
เออ ไม่ต้องวิ่ง เดี๋ยวตกคันนา เอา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 เดี๋ยวตกคันนานะ
เห็นปลามันมันไปอยู่ตอนหนูจะมา
เหรอ
ก็ได้เบียงกว่าเด็กๆอ่ะ
ใช่ต้อง
ก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่อะมันก็มันก็ก็ก็ใหญ่เก๋
เออ ใช่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆมันไปไหนหาไม่เจอเหรอ
ไม่มีไม่มีเลยอ่ะ
เหรอ ไม่มีเลย
ก็
เอ๊ะ
กำมังมังกากะ
ไม่ต้องลงลูกไม่ต้องลง
ไม่ต้องลง
ไปผู้ ไหนสวัสดีค่ะ คุณยายยัง สวัสดีค่ะ